สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนำเด้อค่ะมื้อนี้มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล Channel เด้อค่ะสิพาพี่พาน้องมากิน
กินตำทะเลเด้อค่ะ
ทะเลรวมบ่น้องวุ้น
แม่นค่ะน้องวุ้นมื้อนี้น้องวุ้นสั่งให้นะคะว่าตำทะเลนะคะ ทะเลรวม เป็นตาแซ่บแฮงพี่น้องมื้อนี้ จวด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 ฟาดบึ้มแบบ ผู้ใดบ่ได้กินนำพอฮ้องพอไห้
มีกุ้ง น่ากินมาก สั่งพิเศษบ่นี่
พิเศษ 150 ค่ะ น้องวุ้นสั่งมา มีกุ้ง ตัวใหญ่ๆ
มีตำปลาบ่คะ
มีค่ะ แต่ว่าอยากกินบ่คะ
แม่น
ตำหอยนะ ตำปลา เดี๋ยวนี้รถดินเดินหลายเนาะค่ะ
วิ่ง พ้อคนงามเขาก็บีบแตรใส่เป็นธรรมดา
พ้อ
บ่ จริงๆ นั่งหม่องสถานที่เขาเจ้านะ หยอกหยอกหยอก
อ้าว หยอกทำไมก็เรื่องจริง เผ็ดบ่คะ น้องวุ้นสั่งบ่เผ็ด
พอดี
นะ สั่งพอดี พี่น้องเป็นคือกันทุกคนบ่ แบบกินข้าวอยู่ซื่อๆ ท้องก็ฮ้องอะ เนี่ย เรื่องนี้เอื้อยว่าเป็นประจำ แต่น้องวุ้นบ่มักเว้านะ เพราะว่าน้องวุ้นก็เป็นไง อันเรื่องนี้น้องวุ้นปะเป็นความลับ บ่ได้บอกใผเลย จริงๆ ฮู้กันกับเอื้อยว่าแค่สองคนเนาะ เรื่องที่กินข้าวอยู่แล้วเอื้อยว่าท้องฮ้องนะ บอกกันสองคนเนาะค่ะ พี่น้องบ่สามารถฮู้ได้
ของใครอะ
วันนี้น้องวุ้นอารมณ์ดีนะคะ เพราะน้องวุ้นฮักเอื้อยวาย เนาะเอื้อยวาย แม่นบ่ คือฮู้ว่าน้องวุ้นบ่ฮัก แคบหมู
หอยแครง
ที่บอกไว้นะจริง ได้โซเดียมมาเต็มๆ ค่ะพี่น้อง
ผงชูรสเหรอ
นู่น นี่หมูจากโซเดียมเลย
หกหมูแล้ว ตัวบักเอฟเลย
เอื้อยวายมักกินกุ้งสดหรือว่ากุ้งลวกคะ
มักทั้งสอง
มื้อหน้าสิได้สั่งกุ้งลวก
มีกะปูม้านำ รู้จักไหมคะกะปูม้าน่ะ หืม
ฮะ
รู้จักบ่กะปูม้า
รู้จักแต่ปูม้า นัวแฮง
นี่แคบ นัวนัวเนาะ
แม่นค่ะ
เต็ม 10 ให้เท่าใดน้องวุฒิ
2 เผ็ดค่ะ
เต็ม 10 ให้
10 บาท เพิ่นมักเฮ็ดหน้าคือน้องวุฒิเลย อุ้ย น้องวุฒิหากุ้งเจอพี่น้อง
นัวลึก
น้ำปลายังบ่สู้นะพี่น้อง แต่แซ่บ น้องวุฒิเลือกร้านดี มากินแบบสบายเลยค่ะ บ่ น้องวุฒิกอบบ่มีพลาดค่ะ เอ้ย มาอิ่มยังคะ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฮักนก ชาแนล ชาแนลนำเด้อค่ะ ก็อย่าลืมซื้อของซอยน้องนุ่นกับเอื้อยไวนำเด้อค่ะ พวกเฮาขายอาหารตามฤดูกาลเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องท่านใดสนใจสินค้าก็ทักแชทแอดไลน์หรือว่าใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยเด้อค่ะ พี่น้องท่านใดที่ทักแชทแอดไลน์บ่เป็นก็ใต้คอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้อง
ค่ะ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ